สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะกันล่ะ
วันนี้สิพาผู้สาวสำหน่อยไปเลาะค่ะ ผู้สาวสำหน่อยอยากไปเลาะอำเภอ
แว่นตาคนละข้างก็สิ
สาวสิงห์เฮานั่นนี่
เออ ตามดินเขา
ไม่ได้เพิ่นสิไปเลาะยังค่ะเดี๋ยวเพิ่นอยากไปเลาะ
ไปเลาะไปสั่นละถ้าอยากได้
เพิ่นอยากไปเปิดหูเปิดตา
ไปทั้งแม่ทั้งลูก
เออ แล้วรอคุณยายสุกกันค่ะ
ไปที่มีที่ลูกตัว
สมาชิกพร้อมค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ ไปกันได้ค่ะ ถ้าเมืองคุณยายทวดเพิ่นสิไปเลาะอะไรแนวเพิ่นอยากไป
จะอยากไปยังไงพี่น้อง แต่เบิ่งเอา
ถอดแล้วค่ะ จุดหมายแรกของเรา คุณยายทวดเพิ่นนั่นเพิ่งแกะมาไล่น้องเขตเนาะค่ะ เพิ่นเอามาฝากมาเก็บให้หลานเพิ่น ใส่ละดูซิปกันจ้า <laughs> นั่งมาปากจะยาย <laughs> เงินสิออกจากโตเป็นว่า <laughs> เงินสิออกจากโตเลยเปล่าได้ไปฝากเงินให้เพิ่นก่อนค่ะ ของน้องเคส
ลองเนาะ
ลองก่อนนะจ๊ะ
ลองก่อน ลองบอกคุณยายแกะกระดุมเบิ่งเนาะยายเนาะ
สาว
มา
สาวสำหน่อยค่ะเพิ่นมาช้อปปิ้งค่ะ
สีนี่กับสีนี่
โอ้ยใส่เบิ่งก่อนนะคนผู้งามใส่หยังกะงามแล้ว
โอ้ยจึงเนาะ
มานี่มานี่กระเป๋า กระเป๋า ลองจ้า สีไหนสวย
ใส่ดูใส่ดูคุณยาย
มันก็สิได้อยู่นั่นล่ะ
ได้ยี่ดอกตัวนี้ นั่นโอ้ยสุดยอดเลยพอดีอุ้ยสมาคือแถวบ้าน
สีนี่
เป็นไดถ้าเขาซื้อไปให้บ่ถึกใจกับเป็นบ่ใส่อีกเด้อนั่น
เอา
มันซื้อเอาเองเนี่ยถือใจ
แต่ว่าคุณยายใส่สีนี่ก็งามอยู่ได้คุณยายเมื่อกี้นี่นี่สีเขียวอ่อนๆได้คุณยาย บ่มา
แกะกระดุมให้เพิ่น
มามามาเดี๋ยวจัดการให้ บ่เห็นแต่ของในกระจกเว้ยนี่งามนี่เบิ่งไห้บางหันสวย
เลือกสีรถเพื่อนใส่เดียวกัน
อย่าว่าได้อบัดว่าร้านยากได้ไผ
นี่ผู้ขายว่างามอยู่นี่คุณยายใส่เมื่อกี้นี่โอเคเลยได้ยาย สีเขียวอ่อน
ชอบไหมยายฟ้าฟ้าๆหน่อยแบบเดียวกันอยู่บ่ค่ะสีฟ้าหรือมันเป็นแขนสั้น
ๆตัวไหนนะ
หอย
อ๋อแบบเดียวกันแบบเดียวกัน
เออ
แบบเดียวกัน
เอาสีฟ้าคือเรานี่มาให้เราเมืองนะ
แกะ
เดี๋ยวเพิ่นว่าสีฟ้ากับสีแดงๆ
ไม่มีละ
ใส่เบิ้งน่ะ
ให้เราได้ลองโอ้ยืนละบาดนี้
ลองกระจกไหมยาย
ไม่เลย
ไม่เลย
ไม่ต้องหรอกเนาะคนสวยใส่อะไร
คนสวยใส่อะไรก็สวยค่ะ
ไม่ต้องพึ่งกระจก
เหมือนว่ามันออก
สีแจ่ม
สีใหม่แล้วจะได้ไหม
สีแจ่มแต่คุณยายนี่ทำมางามแค่บานนี่
ลองรถยายลองทุกสีจ้า
สีนี่ก็แจ่มแจ่มเลยนี่นะ
เอากายาลูกที่ละเลยต้องลูกมึง
ฉันอยู่บ้านฉัน
ใส่ไปนั่งหัวใส่ไปนั่งซื้อ
เสือไม่มันก็หลายอยู่ตัวละ3,000 มันอันนี้
นี่
ใส่เดียวกันแม่นบ่
ใหญ่กว่าตัวนี่น้อยเดียวน้อยนึง
ไงโผดบ่วัน
เอาใส่ลูกก่อน
ไป
เดียวน้อยเดียวโอ้โหสีนี้แจ่มมากเลย
ไงโผดบ่ยาย
ใหญ่กว่าตัวหนึ่งได้น้อยนึง
ใหญ่อยู่
ใหญ่กว่าน้อยนึง
โตมันใหญ่พวก โตมันใหญ่แต่ ไรมันตกแน่เนาะ
อะไรมันอันนี้
นี่เอาตัวนี้กับตัวนี้คุณยายนี่ก็งามนี่สีอ่อนๆแต่ว่าลายนี่คุณยายบ่มักบ่
สีชมพูบ่มักบ่ยาย
บ่มักบ่คุณยายนี่
เขาไม่ลงมา
เอาล้มละเนาะตัวนี้ล้ม
มันใส่เดียวกัน
แม่นสามตัวนี้คุณยายใส่ได้เลย
เมาคุณยายจะเมา
เมาเลยเนาะยายเนาะเอาหมดนี่แหละคุณยายมา
อันเดียวกันหมด
จ้า
ลองเลยยายจะได้รู้ว่ามันเข้ากับเจ้าของบ่
เอาเบิดนี่แหละยายมาจัดไปมาสั่น
ทำไมคนซักให้ก็ไม่มี ใช่ลูกคนเดียวของเราเนี่ยซักแดงแน่
มาเดี๋ยวแกให้จ้า
ก็สวยนี่นะ
ยาย
ยาย
เปลี่ยนใหม่ไหมน่ะ
อะไร
อยู่เท้านะ
โอ้
ออกเกือกไหมป่ะยายเอางามๆป่ะยายเนาะ
มันแตกเขิบวะล่ะ
โอ้ยหวานบอกคนขาด
โอ้ยก็เอาตัวมันดีกว่าแน่มันแตกเขิบเหรอ
ออกย่านพาหนะไหมเนาะยายเนาะเอาแบบงามๆเลยเนาะยายเนี่ยผ้าไปผ้ามาเนี่ย
สวย
ไล่มันบ่กวางดอก
บอ
เอาตัวนี้ดีกว่า
พอดี
ฮะตัวนี้ดีกว่า
บ่เขาก็ยายมาตอน
เอานี่สองตัวนี้
แต่มึงคือจังอยากตัวหน่อยอยู่ตัวนั้นเป็นใจ
ก็ได้ก็ได้
เนี่ยสองตัวนี้ยายเอาเบิดโหลดสอง
ว่าจะเอาไปทำไม
โอ้ยมันสวยทั้งสองเนาะยายเอา
เอาตัวนั้นล่ะตัวนี้ตัวนี้บอก
เอาตัวนี้ป่ะยาย
มันไรมันก็ไรตัวแห้งคือกันนะ
โอเคโอ้คุณยายบ่มัก
จักบาทจักบาทละนะ
ไม่แพงนะยาย149 บาทอันนี้จะเป็นอย่างไรที่ถือแพง
เอาไปให้ยังเก่าบาท
เอาดอก
เดี๋ยวเพิ่นลดให้
เอาอย่างอีกอยู่บ่วันนี้นะเอาอยู่บ่รองเท้างามนั่นน่ะรองเท้าไม่เอาบ่
ก็อยากเสีย
เอาอยู่บ่จ้าเด้อ
มันเสียมันเสีย
เดี๋ยวสิเลือกมาให้ลอง
เดี๋ยวก็เอาคู่แล้วบ่แพง
เอาไหมเอาไหมมักบ่เนาะแนวนี้บาทนี่มักอยู่บ่เนาะบาทนี้
มีสนเอาแต่บ่มีสน
นี่ตัวนี้บ่มีส่วน
มันสีเดียงเลย
ถ้าสิเอาสีอื่นให้เล่ากับยานแล้วว่าคือสีแท้สีว่าก็เลยเอาดำซะ
ลองสักกัน
ลองก่อนนะคุณยายเอาอันสีอื่นให้เราเบิ่งปัญหาแล้วมา
แจกเกิดเบิก IFC ด้วยค่ะโอ้มันใหญ่โพดใหญ่หรอกแม่
ใหญ่อยู่มันยาว
ใหญ่สนองตายสนองไปเรียบไปเรียบอยู่
ยายบ่ยาย
จ้ามันใหญ่
ใช้งานเดียวค่ะบริจาคอะไรตัว
นี่เด็นี่เด็
เอาไซส์เล็กให้เพิ่น เบอร์ 8
ได้ไหม อันเบอร์6อุ้ยพอดี
เออพอดีเลย
พอดีเลย
เอาสีนั้นเหรอ
เบอร์6พอดีเลยจ้ะ
มันมีสีดำ
สีดำบ่มี
นี่นั่นละ สีตาใส่บ่ล่ะ
สีผู้เฒ่าอยู่ดอกสีผู้เฒ่าอยู่ สวยสวยอ้าวพอดีเขากับเสือเลยเนี่ย
โอ้ยเบิ่งค่ะ มาหอดบ้านแล้ววัยรุ่นเฮา แว่นตากับข้างหนึงกลมข้างหนึงเหลี่ยม ไปซื้อรองเท้า ข้างหนึงเบอร์5ข้างหนึงเบอร์6 โอ้ยเนาะ
จะเอาจังไดให้ผัวให้ก็ได้ติ
ว่าบ่ได้เบิ่งนำเด้
บ่ได้เบิ่ง
มันมาหอดเฮือนจังพากันเมืองค่ะมันสิเดี๋ยวไปเปลี่ยนให้เพิ่นได้บัดนี้
ไปเปลี่ยนตัว
เปลี่ยนตัว สมพรเป็นสีจังจังสั่น
นี่ข้างนี้พอดีเห็นบ่เบอร์5ใส่เบิ่งให้กันนี่ข้าง
เออนี่ทั้งนี้ล่ะนี่พอดีนี่
เออทั้งหน่อยนี่ล่ะ
เอาทั้งหน่อยนี่
ให้เป็นเบอร์5เบิด
คลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนนะคะ ขอตัวไปเปลี่ยนรองเท้าให้คุณยายทวดก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ